คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุง2นะ มาเกมที่ 2 กันต่อเลยกับมาจองเวภาค 2 นะ หลังจากที่เราได้ฟุตบอลมา 1,000 กว่าบาทเมื่อตะกี้นะ วันนี้ลุงจะเล่น 4 เกมของค่าย PG Lucky Time รอบแรกเลยนะพอดีเช้านี้ว่าง 10 ถึง 11 โมงจัดเลยแล้วกันนะ มาดูว่าอัตราการจ่ายจะมาดีไหมนะสำหรับฟุตบอลกำไรไปแล้วตอนนี้มาลองดูมาจองเว2แล้วกันนะ ในกลุ่มระหว่างทางเนี่ยโอ้เห็นการพูดคุยแบบเยอะแยะมากเลยนะ จะเห็นว่าเวลาสมาชิกได้อะไรเสียอะไรก็จะมาบอกมากล่าวกันนะตะกี้ลุงก็พิมพ์อีกกลุ่มหนึ่งว่าฟุตบอลเล่นได้อยู่นะกำไรพันกว่าบาทก็ถือว่ามีกำไรเอาทุนออกมาได้ถือว่าพอใจแล้วนะ อยากจะมีกลุ่มมาดูเพื่อนสมาชิกพูดคุยกันแบบนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะ ตอนนี้เข้ามาดูในเกมกันดีกว่ากับมาจองเว2นะ ขอใช้ทุนที่ กำไรอ่ะจริงๆทุนลุง 20,000อ่ะถ้ามองจากเกมแรกเลยนะ บวกกำไรมาเมื่อกี้ 1,121 ขอไร่นะกำไร 1,000 คืนลุงจะหนีทุกเกมนะ ขอเป็นเบ็ด30 ก่อนแล้วกัน ให้อัตราความเสี่ยงแค่เกมละ 5,000 บาทนะ เกมนี้ก็จะต้องถ้าเกิดไม่จ่ายเลยก็จบตรง 16,000 นะ แต่กำไรอ่ะลุงขอแค่เกมละ 1,000 นะ นึกออกไหม แต่ละเกมลุงจะใช้ทุนแค่
东园一点红。
5,000 ส่วนกำไรแต่ละเกมลุงตั้งไว้ที่ 1,000 นะ ได้ 1,000 คือหนีนะ ตอนนี้มาขยับกันที่เบ็ด30 50 หมุน 1,500 ดูว่ามันจะมีการจ่ายยังไงบ้าง เกมนี้มันต้องเล่นเว้ย ตอนเช้ามาแบบนี้ยังไงก็น่าสนใจนะ เริ่มสตาร์ทที่ 21,000 นะ โอ้โห 2 scatter มาไวเว้ย โป๊ะเข้าไปลงไป 63 เอ้จะให้ดีมึงเข้าฟรีตั้งแต่ต้นไปเลยก็ได้นะ เห็นสมาชิกบอกว่าเกมใหม่ก็จะมาอีกเป็นเกมตกปลาอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ PG มาเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งอะเกมใหม่ แต่หลังๆทำถูกใจที่สุดก็เกมฟุตบอลตะเกียน่ะ เป็นเกมที่เลือกเล่นเลือกวางเบ็ดเลือก คิดได้ว่าอยากเสียเยอะเสียน้อยลุ้นเยอะลุ้นน้อยได้กับตัวเราเองเลย ปั๊บมาดูกันเบ็ด30นะ 21,000 นะพาเข้ามา ปรับเข้าไปเลข5มาหน่อยไม่ตกนะ ในบรรดา Lucky Time 3 เกมถามว่าเกมไหนที่น่าจะเสี่ยงที่สุดสำหรับลุงน่าจะเป็นเกมขุดเหมืองนะ <laughs> ขุดเหมืองเนี่ยไม่มั่นใจเลยนะบอกตรงๆนะแต่ไหนๆก็ตั้งใจไว้แล้วเดี๋ยวขอขุดเหมืองอีกเกมหนึ่ง วันนี้ซัดแต่รอบเช้าไม่เผื่อรอบอื่นเลยนะว่างตอนเช้ารีบเล่นก่อนนะ78เคยนะเคยบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่นรอบบ่ายรอบเที่ยงนะแต่สรุปสุดท้ายแม่งมันเหมือนกับคำพูดต้องห้ามอ่ะพอบอกว่างๆนะพอถึงเวลาจริงถ้าไม่ว่างไม่ได้เล่นนะเอาเป็นว่าซัดตอนเช้าเลยแล้วกันว่างอยู่ก็จัดเลย
东园一点红。
คำนวณมั่งคำนวณมาเรื่อยๆนะแต่ยังไม่ติดแบบได้ลุ้นก้อนโตลุ้น scatter เข้าฟรีนะตอนนี้ไปเรื่อยๆเลย บางคนอาจจะนั่งดูว่าทำไมลุงแกไม่เปิดเทอร์โบวะ ลุงเป็นคนที่ยังมีความเชื่อว่าปั่นใช้เวลาดีกว่ามาแบบรวบนะ ลุงขออย่างน้อย 7-8 นาทีอ่ะแล้วค่อยมาเป็นเทอร์โบกันนะ อีกอย่างหนึ่งไม่รีบด้วยนะไม่รู้เป็นเพราะอายุไหมนะไปแบบเรื่อยๆได้นะลุงนั่งดูได้นะแบบนี้ทั้งวี่ทั้งวันยังได้เลยให้มันมีการคำนวณลงมาเรื่อยๆเนี่ย ลุงว่าสนุกกว่าการที่แบบมาแวบเดียวแล้วก็บางทีไม่จ่ายแล้วมันก็หายหมดไปเลยอ่ะอย่างน้อยๆนั่งดูนั่งลุ้นสนุกดีนะในส่วนตัวของลุงนะแต่คนอื่นจะโอ้432คนอื่นจะเล่นแบบไหนลุงไม่รู้นะแต่ลุงอ่ะสไตล์นี้เลยไปเรื่อยๆนะ แต่ bet ที่หวังไม่ได้ใช่ bet แรกแบบนี้นะลุงจะไปหวังที่ bet ที่3นะก็เลยขอดึงเวลาเล่นกับมันสักหน่อย2 scatter ลงมาแล้ว แหมไม่ติด หลายคนอาจจะบอกว่าเล่นเกมนี้เปิดเทอร์โบมีโอกาสเข้าฟรีได้ง่าย <laughs> มันก็ต้องเข้าฟรีง่ายกว่าอยู่แล้วเพราะมันตกมาแบบอย่างถี่เลยนะถี่เร็วจนเรามีความรู้สึกเอ้ยมันติดง่ายเว้ย โอเคหายไปประมาณ600นะถือว่าการจ่ายยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบรับได้เลยนะไป bet 40อีก50นะ ทุน 5,000 ก็จริงแต่ลุงขอกำไร 1,000 ไงลุงเลยไม่บุกแบบดุเดือดนะ เกมที่น่าห่วงคือเกมแปะอีกเกมหนึ่งอันนั้นก็น่าห่วง กำไรอ่ะมีโอกาสติดไหมมันก็มีโอกาสติดแหละแต่ถ้าเกิด มันดำล้วนๆดีน่ากลัวนะไว้แถว3มาลูก แม่ไม่ลุ้นนะ2 scatter แล้ว ปั๊บเข้าไปโอ้โหเลข5อย่างเยอะข้างหน้าข้างหลังเลข5อย่างเยอะ ข้างหลังเลข5อย่างเยอะไม่ลงมาสักตัววะ กับทอง3ตัวแม่งใจคอจะไม่ใช้เลยนะสักตัวหนึ่ง ป๊าบ2 scatter มาอีกสักตัวไหมยังไม่ถึง ยังไม่ได้ลุ้นแบบ slow slow ค่อยๆตกเลยนะตอนนี้ โบะเข้าไป โป๊ะเข้าไป แม่ไม่ลงเว้ย เดี๋ยวเรามารวบกัน bet ที่3ดีกว่า bet ที่3ลุงขอใช้ทุน50นะ bet 50 bet 50เล่น โอ้โห bet 40นี้สงบนิ่งชิบหายเลย ก็นิ่งเกินไปบางที ดูมัน ใจคอใจคอแม่งไม่ขยับเลยเว้ยตอนนี้ ครับเข้ามา ดูแล้วแม่ง bet 50กูต้องรวบเทอร์โบแล้วล่ะ ปั๊บเข้าไป ได้มา 1,000 แม่งเวลาเสียเนี่ยจะทำท่าเสีย 5,000 เต็มนะนั่น2 scatter ยังไม่ติดอีก จ่ายเยอะอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อกี้ bet 30อะจ่ายเยอะ800กว่าอยู่ครั้งเดียวแล้วก็นิ่งสงบมาตั้งแต่นั้นเลยนะ ยิ่ง bet 40นี่โคตรนิ่งเลยตอนนี้ แม่งกำไรจากเกมหนึ่งนะดูซิ lucky time 4เกมมึงจะแดกกี่เกมนะ
中原一点红。
เอาจริงๆอยู่ที่มือกับดวงเราด้วยนะ lucky time แค่เป็นส่วนหนึ่งนะ เป็นส่วนหนึ่ง มันเหมือนกับตัวมาช่วยเราเลือกว่าเหลือเกมอยู่เท่านี้นะถ้าจะเล่นน่าสนใจมีอยู่แค่นี้นะลองเลือกลองตัดสินใจปั่นดูแล้วกัน จับถูกก็แตกไปจับไม่ถูกก็มานั่งบ่นแบบนี้ เอาอีก6หมุน ปั๊บเข้าไป3มาไว้แถว2เลข2ไปต่อคูณ3แล้วไหลให้หน่อยเดียวโหไม่ไหลเลย มาทีละนิดละนิด คิดว่าจะได้ดอกไหลหน่อยนะเมื่อตะกี้นะ ปั๊บเข้าไป
中原一点红，中原一点红。
โดนเต็มๆเลยเบ็ด40 พร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวจะไป bet 50 auto 50หมุนนะ auto 50หมุนเทอร์โบก่อน รอบนี้มันต้องมีอะไรมั่งเว้ย ไป เดือดละเดือดละเดือดละ16,000นะอยู่ตรง16,000 2 scatter ตอนนี้แหมยังโอ้ยังไม่เข้าแต่ได้ลุ้นอยู่ไหลมาแหมไม่ติด ปั๊บคำนวณไปไหลลงมา ไม่ต่อเนื่อง2 scatter ขออีกตัวไม่มานะ1 scatter ตอนนี้ลุ้นเข้าฟรีดีกว่าไปลุ้นข้างในกันมั่งปั๊บเข้าไป แม่นะไม่ลงนะ2มา แม่30คูณ2ไม่ทำงาน
东园一点红。
ปั๊บคูณ2มา ไม่ลงมาเว้ย ปั๊บไว้แถว2คูณ3ทำงานดอกนี้225ไหลมาหน่อย ปึ๊บแม่ไม่ติดอีกดูมันดิ2 scatter มีอีกไหมสักตัวไม่ลง เหลือ29หมุน ปั๊บเข้าไปโอ้โหกรอบทองอย่างเยอะ ไม่สวยเลยตอนนี้ไม่สวยเลยไม่ได้ช่วยดูดีขึ้นเลยตอนนี้ โอ้โห เกมที่2แม่งทำท่าจะโดน 5,000 เกมที่2ทำท่าจะโดน 5,000 ไหมเนี่ย เล่นไปสะบัดหัวไปนี่กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้โห 17,489 ถ้าจะโดน 5,000 ต้องเหลือ 16,000 นั้นลุงขอเล่นเบ็ดร้อยกดมือแล้วกัน17 ครั้งนะ ปั๊บคำนวณมาอยู่ไว้แถว3แม่ไม่ต่อเนื่องไม่ดูวะ มาลงมาลูก แม่ลงมาครั้งเดียวเองนี่นะ อีก10 ครั้งมากันต่อมาลองดูว่าเบ็ด110 ครั้งแห่งแจ้งเกิดได้ไหมนะ ดูสิ lucky time 4 เกมจะรอดสักกี่เกมนะ โอ้โหไม่มาเลย ไม่มาเลย ปั๊บไว้แถว2เอาหน่อยปึ๊บเอาหน่อยโอ้โหนิดเดียวเอานิดเดียวเอง
东园一点红，
500 439ปั๊บ แม่งโดน 5,000 เต็มๆเลยวะเนี่ย3มา400กลับมาหน่อยนึงลงมาอีก2มา
东园一点红。
ปึ๊บ เชื่อมมาดอกนี้400ลงมา แม่เกือบจะดูเดือดนะ 17,000 เล่นได้อีก10 ครั้ง ไว้แถว4ขยับมา เอาเว้ยสู้กันเบ็ดร้อยเนี่ย10 ครั้งได้ ปั๊บโอ้โห2 scatter เกือบไปไหลมาหน่อย แม่ไม่ต่อเนื่อง ปั๊บเข้าไป 60โอ้โห505ครั้งเฮ้ย2 scatter แล้วอีกตัวหนึ่งมาไหม ไม่มาเว้ย ยังไงก็โดน 5,000 รอบนี้เกมนี้โดน 5,000 แน่นอนมั่นใจมาก โดน 5,000 แน่นอนมั่นใจมากถ้ายังอยู่ทรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อยนะเกมที่2เต็มเต็มไป 5,000 บาทอ่ะ แหมคิดว่าจะฟื้นกลับมาได้สักหน่อย ไม่ช่วยกันเลยนะ 5,000 บาทเต็มๆนะสำหรับ Lucky Time เกมที่2มาดูเกมแปะกันต่อนะได้มา 1,000 เสียไป 5,000 ก็เท่ากับตอนนี้แพ้ไปอยู่ 4,000 นะลองดูว่าลุงจะดึงกลับมาได้ไหมนะเดี๋ยวไปเจอกันอีกสักเกมนะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะไปหากันต่อลูก